วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ครับ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณมีการปราศัยอยู่หลายช่วงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อโศกตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะ
อืม
หรือว่าจะเป็นที่ห้าแยกลาดพร้าวตอนบ่ายสามโมง
ครับ
นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยก็มีนะฮะตอนหัวค่ำที่ปทุมวันก็มีนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงบางช่วงก่อนฮะตอนช่วงสักบ่ายสามโมงที่แยกลาดพร้าวนะครับเชิญฮะ
อ่า
ก็บอกให้รู้เสีย สองวันสามวันนี้เราจะปิดสถานที่ราชการให้หมด แล้วถ้ายังดื้ออยู่ เราจะเข้าไปควบคุมตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคน ช่วงนี้ เอาแค่บอกบอกก่อน ไปเยี่ยมบ้านนายกบ้านรองนายกบ้านคณะรัฐมนตรีแล้วก็ตัดน้ำตัดไฟบ้านมันก่อน ถ้ายังดื้อด้านอยู่ ก็จะเข้าควบคุมตัวเป็นรายคน เพราะประชาชนไม่สนใจที่จะมาสู้ทั้งปีหรอกเกมมันต้องจบ ต้องจบ
นี่นะฮะ
ครับ
คุณสุเทพเนี่ยบอกนะครับว่า เช้าวันที่สิบสี่ก็คือวันนี้นะฮะ มีคนมาต่อรองกับผมว่าถ้าหากว่ารัฐบาลจะเลื่อนการเลือกตั้ง จากสองกุมภาพันธ์เป็นสี่พฤษภาคมกปปสจะเอายังไง ผมตอบว่าไม่เอา เพราะการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปไม่มีความหมายในสายตาประชาชน เนื่องจากประชาชนคิดไปไกลถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย โดยให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องลาออกพร้อมกับคณะรัฐมนตรีก่อนเพื่อให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง แล้วก็หาคนดีมาเป็นนายกเป็นสภาประชาชนทำการปฏิรูปทำให้เสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยเลือกตั้ง และเมื่อผมปฏิเสธก็มีการตัดพ้อว่ารัฐบาลถอยมากไปแล้วนะฮะ ผมก็เลยบอกว่ารัฐบาลไม่ต้องหาทางลง ให้กระโดดลงเองเพราะตอนขึ้นก็หาทางขึ้นไปเองและต้องรู้และต้องทำให้รู้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น
อืม
การพูดที่แยกอโศกนะครับแล้วก็อย่างที่ได้ฟังไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ
สองสามวันนี้จะมีการไปปิดสถานที่ราชการให้หมดนะฮะ จะไปยึดสถานที่ราชการบางแห่งโดยคุณสุเทพจะพาไปเองนะครับแล้วก็จะควบคุมนายกพร้อมกับคณะรัฐมนตรีให้หมดตัดน้ำตัดไฟบ้านรัฐมนตรีนะครับ แล้วถ้าหากว่ายังดื้อด้านก็จะควบคุมตัว ขอให้แต่ละคนส่งลูกเมียไปอยู่ที่อื่นก่อน หากฉุกเฉินจะได้หนีได้สะดวก
อือหือ
นี่นะฮะหลังจากนั้นก็มีตอน บ่ายสามโมงกว่า
อ่า
ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ครับ
ห้าแยกลาดพร้าวก็ขยายความว่า บ้านที่จะไปตัดน้ำตัดไฟนะฮะ บ้านของบรรดาคนในรัฐบาลชุดนี้ก็คือ มีบ้านของสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะฮะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพลเอกประชาพรหมนอกจตุรนต์ฉายแสงอนุดิษฐ์นาครทัพปลอดประสบสุรัสวดีภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
อืม
และถ้าหากว่ายังดื้ออยู่ใครพบเห็นคนเหล่านี้ก็ให้จับตัวอย่างละมุนละม่อม แล้วก็ให้มานั่งตากแดดฟังปราศัย
อืม โอ้โห
จับมานั่งตากแดด
เจ็ดคน เจ็ดคนนี้เป็นบุคคลที่คุณสุเทพระบุเลยนะฮะว่าเป็นคนในรัฐบาลที่ยุยงคุณยิ่งลักษณ์ให้ยังคงดื้อด้านอยู่ในตำแหน่งต่อ
เจ็ดคน
นะฮะ นี่แหละฮะ ก็ ตอนที่คุณสุเทพไปที่เวทีตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามีหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยท่านเดินทางมาจากที่เวทีแจ้งวัฒนะมาพบคุณสุเทพด้วย
ครับ
ก็มีการหารือกันเพราะว่าทีแรกก็มีข่าวว่า หลวงปู่พุทธอิสระนั้น ประเมินคนที่มาร่วมในเวทีแจ้งวัฒนะนั้น ยังน้อยอยู่คือเป็นห่วงในแง่ของยุทธศาสตร์
ครับ
พอหารือจบก็เลยได้ข้อสรุปบอกว่าที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเดิมมีสองเวทีจะยุบเหลือเวทีเดียว นะฮะ
อืม
จะยุบเหลือเวทีเดียว นี่แหละฮะ แล้วก็ตอน ตอนหัวค่ำใช่ไหมฮะที่คุณสุเทพขึ้นเวทีที่แยกปทุมวัน
อ่าใช่
อันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
อ่าลองดูฮะ
อันนี้ตอนหัวค่ำฮะ
ในอดีตนั้น ประเทศไทย มีการปฏิวัติ มีการรัฐประหาร หลายครั้งหลายหน ตั้งแต่ยุคจอมพลปจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมเรื่อยมา ใคร ล้มรัฐบาลได้ ควบคุมประเทศได้ คนนั้น ก็เป็นรัฐาธิปัตย์ คำสั่งของคนคนนั้น คณะนั้น เป็นกฎหมาย พี่น้องจึงเคยได้ยิน คำสั่งคณะปฏิวัติ ฉบับที่สิบเจ็ด เป็นกฎหมาย เด็ดขาดทุกคนต้องฟังตาม เหมือนกันครับ คราวนี้ ถ้าเมื่อไร อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ประชาชนก็เป็นเจ้าของรัฐาธิปัตย์ คำสั่งประชาชน ก็เป็นกฎหมาย เราก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้ เราก็สามารถที่จะตั้งสภาของประชาชนได้ เราต้องการให้มีสภานิติบัญญัติ สภาที่ทำหน้าที่ในทางกฎหมาย ที่มาจากประชาชนสาขาอาชีพต่างๆ ไม่มีนักการเมือง ไม่มีพรรคการเมืองมาเกี่ยวข้อง เพราะเราต้องการเขียนกติกาใหม่ เขียนกฎหมายเสียใหม่ เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหมด ทั้งกระบวนของการเลือกตั้ง ทั้งกฎหมายพรรคการเมือง เราต้องการทำด้วยมือของประชาชน เพราะถ้าให้นักการเมืองให้พรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง พวกเขาจะไม่มีวันเขียนกฎหมายที่จะทำให้พวกเขาเสียสิทธิ์หรือเสี่ยงต่อคุกต่อตารางเป็นอันขาดไม่มีทางทำได้จึงต้องทำด้วยมือของประชาชน
นี่แหละครับ
ครับ
คือ คุณสุเทพก็บอกนะครับบอกว่าไปเจอนักวิชาการเนี่ยพูดว่าสภาประชาชนเนี่ยทำไม่ได้คุณสุเทพบอกว่าทำได้ และทำด้วยด้วยบริสุทธิ์ไม่เข้าข้างใครถ้าเกิดให้พรรคการเมืองมาเขียนจะทำได้หรือว่าการซื้อเสียงเนี่ยติดคุกไม่ให้สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตนักการเมืองจะกล้าเขียนกฎหมายเหรอ ว่าไม่ให้ใครเพียงคนเดียวมีอำนาจในพรรคมีระบบประชาธิปไตยในพรรคไม่มีนายทุน มีแต่ประชาชนที่มีอุดมการณ์สมาชิกมีสิทธิ์บริหารพรรคไม่ใช่นายทุนที่ชี้นิ้วทุกเรื่องอย่างที่ทักษิณทำใครจะกล้าเขียนเพราะนักการเมืองเหล่านั้นเต็มใจจะเป็นขี้ข้ารับจ้างเผาแล้วจะมีน้ำยาอะไรมาเขียนเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่ไว้วางใจพรรคการเมืองหรือพรรคการเมืองให้มาเขียนกติกา ส่วนการปฏิวัติประชาชนที่บอกว่าไม่มีวันสำเร็จนั้นคุณสุเทพตอบกลับไปว่าคิดได้แต่เพียงอะไรที่ยังไม่มีในตำราหรือไม่เคยเห็นก็มีไม่ได้ก็จะทำให้ดูในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นการปฏิวัติประชาชนครั้งแรกในประเทศไทย จะได้เฟ้นหาคนดีมาบริหารประเทศปฏิรูปประเทศห้าเรื่องนะฮะแล้วก็ยืนยันบอกแล้วว่าตัวเองนั้นจะไม่รับตำแหน่งเนี่ยนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เวที ที่แยกปทุมวันนะครับ วันนี้ก็อย่างที่คุณนวจักรรายงานว่าที่นี่ก็ยังเป็นเวทีหลักที่มีคนไปชุมนุมกันหนาแน่นอยู่นะฮะ
อืม คนเยอะนะฮะ
ครับ
คนเยอะทั้งที่ปทุมวันทั้งที่ราชประสงค์นะฮะ ราชประสงค์เนี่ยโอ้โหอย่างกับเวทีคอนเสิร์ต <laughs> ตอนหัวค่ำ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ